สร้างเพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่พระนเรศวรมา ข้างล่างนี่ก็ใช่แล้วนะ สวัสดีครับเช้านี้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ บนดอยชนะศึกเรายืนอยู่ตรงที่ มหาเจดีย์ชนะศึกครับสร้างเพื่อเป็นเกียรติประวัติแก่พระนเรศวรมหาราชสมัยที่ท่าน ออกไปรบฝั่งประเทศเพื่อนบ้านคือฝั่งพม่านะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าสวยงาม มากๆนะฮะเนี่ย ตอนนี้คือองค์ รูปเหมือนของท่าน ทรงม้าน่าจะสร้างประมาณเท่าครึ่งขององค์จริงนะฮะ บรรยากาศเช้าๆเนี่ย เหมือนฝนจะตกอีกแล้ว หมอกกำลังขึ้นฮะ เดี๋ยวยังไงผมจะพาดูรอบๆฮะ เนี่ยตรงตรงตรงนี้เป็นที่ ชมวิว สำหรับนัก ถ่ายรูปฮะข้างล่าง น่าจะเป็น ตัวอำเภอแม่สายนะฮะ สังเกตดูโหสวยมากเลยฮะอ่ะยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูว่า รอบๆมีอะไรที่น่าสนใจมากครับ ฝั่งนี้ก็จะมี เหมือนพระเหมือนเขาสร้างเหมือนโบสถ์นะเหมือนโบสถ์วัดอะแต่ไม่น่าจะใช่ฮะ ก็ สวยฮะ วันนี้ก็จะเงียบนะเพราะว่าส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะมาเสาร์อาทิตย์กันนะ ครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดู ที่อื่นบ้างบนดอยว่ามีอะไรที่น่าสนใจมากฮะเดี๋ยว ตามไปฮะเดี๋ยวตามไปดูกันครับ นี่เราก็ขึ้นมาถึงจุดชมวิวดอยป่าสักนะฮะ เนี่ย ก็จะมี นักออกกำลังกายมาเดินกัน วิวสวยอะฝั่งนู้นก็จะเป็น ประเทศเพื่อนบ้านเรานะฮะเนี่ย ข้างล่างนี่ก็ใช่แล้วนะ ที่เป็น มีบ้าน ของชาวบ้านอยู่ที่เห็นหลังคานั่นนะก็คือเป็นของฝั่งเพื่อนบ้านเรานะไม่ใช่ประเทศไทยเรา เดี๋ยวเราเดินไปดูซิครับ ข้างบนก็จะมี พี่ทหารเขาขายกาแฟพวกอะไรนะฮะ ของ สำหรับนัก ท่องเที่ยวที่ขึ้นมาชมก็มาอุดหนุนได้นะครับ โน่นครับ ข้างล่างก็จะเป็นมุมของหมู่บ้านแล้วก็จะเป็นตัวอำเภอแม่สาย นั่นคือดอยชนะศึกที่ผมพาไปดูเมื่อสักสักสักครู่หนึ่งอะที่ที่ พามาดูที่เราเปิดคลิปกันนะ ป่ายังอุดมสมบูรณ์อยู่เลยฮะ เนี่ย เขาบอกตอนเย็นน่าจะมี ออกกำลังกายกันเยอะนะพอดีผมมาช่วงเช้าอาจจะคนน้อยลงฮะ อ่ะยังไงเดี๋ยวเราไปที่อื่นต่อฮะ ตอนนี้เราก็มาถึง ผาหมีละที่ผมเคยถ่ายคลิปเมื่อคราวที่แล้วให้ดูเดี๋ยวรอบนี้จะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะเพราะว่าบังเอิญผมมาจากชนะศึกก็เลยผ่านมาทางนี้ นะ เก็บอะไรครับ อ๋อ ครับเก็บ ครับเดี๋ยวยังไงลองไปดูฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงแยกแล้ว ฝั่งนี้จะลงไปทางข้างล่างผาหมีนะข้างล่างนะ ส่วนทางนี้ก็น่าจะไปทาง ผาฮีฮะที่จะออกไปทางดอยตุงฮะ ป้ายก็เขียนบอกว่าไปทางดอยตุงนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน แถวนี้ก็จะมีที่พักเยอะนะเนี่ย ภูคุมะ คาเฟ่โฮมสเตย์เดี๋ยวลองลองไปดูกันนะ โอ้ยวิวสวยมากเลยครับข้างล่างเนี่ย บรรยากาศน่านั่งมากเลยครับ ภูคุมะ โฮมสเตย์นะฮะโอ้เพื่อนๆแวะมา แวะมาก็ เป็นเพื่อนผ่านมาผ่านไปก็แวะเข้ามาสั่งของกินได้พวกกาแฟกาแฟครับวิวสวยมากครับเป็นที่นั่งห้อยขาอยู่นะชมวิวทิวทัศน์อะ รับประกันว่าสวยสวยมากครับ หมอกเริ่มลอยลอยขึ้นแล้วจะทำให้เห็นบนยอดเขาแล้วนะฮะ แถวนี้ค่อนข้างจะชันมากเลยฮะ ผาหมีครับเนี่ยคือสัญลักษณ์ของผาหมีนะฮะ นี่นี่คือทางขึ้นฮะ ที่เราจะไปนี่คือทางที่เราผ่านไปที่เราลงมาเมื่อกี้ฮะ ทางนี้คือทางขึ้นไปดอยผาหมีแล้ว หมียืนอยู่เป็นเด่นเป็นสง่าอยู่คนเดียวเลยฮะ นี่เราก็ลงมาถึง วัดป่าผาหมีวัดป่าผาหมีคือตั้งอยู่บริเวณที่จะขึ้นไปทาง ดอยผาหมีฮะถ้ามาจาก เส้นหลักก็จะ ถึงวัดป่าก่อน เดี๋ยวยังไงเราพาไปดูว่าข้างในมี พระสงฆ์ องค์พระเจ้าอยู่กี่รูป โอ้เจอเจ้าถิ่น นอนพักอยู่ด้วยนะ เสียว สงบร่มรื่นดีครับ ปรับปรับพื้นนะหรือว่าไง
ครับผม ปรับพื้นดินครับ
เดี๋ยวเราเดินไปดูนะ อ๋อมีศาลาการประเรียนอยู่ข้างบนนี้ด้วยฮะ นี่ บรรยากาศเงียบสงบครับ สมที่เป็นวัดป่าจริงๆนะ เดี๋ยวเราเดินไปดูข้างบน ว่ามีอะไรบ้าง สาธุสาธุสาธุ ศาลาพระพุทธรูปองค์ใหญ่ครับ ประดิษฐานอยู่ที่ศาลาการประเรียน ศาลาปฏิบัติธรรม เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบแปดพรรษาครับ โอ้ข้างในน่าจะไปได้อีกนะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าคืออะไร ผมขึ้นไปดูข้างบนนะ อุ้ยทางขึ้น อ๋อครับสาธุสาธุสาธุครับ อ๋อเป็นเจดีย์นะครับ มีกุฏิ พระสงฆ์องค์พระเจ้าอยู่ข้างบนด้วย จากทางเราที่เดินมาเมื่อกี้ เดี๋ยวเราลงไปแล้วครับพอดีผมมาจากผมขึ้นมาจากไอ้อะไรวะชนะศึก
รอยชนะศึก
จ้าดอยชนะศึกแล้วก็มาผาหมี
ครับ
ที่จริงผาหมีผมเคยถ่ายไปรอบหนึ่งลงไปแล้วแต่วันนี้ก็เลยลงมาอีกรอบหนึ่ง
ครับ อ๋อครับ
ตอนนี้เหลือเหลือพระจำวัดอยู่องค์หนึ่งใช่ไหม
พระนี่จำวัดรูปเดียวครับเพราะว่าที่นี่ไม่มีกุฏิ
อ๋อรูปเดียว
เพราะว่าเพราะว่า ไม่มีกุฏิมันจะมีอยู่หลังหนึ่งก็คือเป็นอาติดกับห้องน้ำเนาะ
อ๋อนั่นนะ
ก็เลยไม่มีกุฏิไม่มีที่ทางเดินจงกรมมันมีอยู่นั่นแหละที่หลังหนึ่งที่คือพระอาจารย์เขานอนอยู่
ข้างบนอ่ะ อ๋อพระอาจารย์อยู่ข้างบน
ก็เลยเนี่ยก็เลยมาช่วงอ่าร่วมกันตั้งผ้าป่าได้หมื่นกว่าบาท ก็เลยหาเหรียญเก่าเหรียญต่างๆเนี่ยช่วยกันทำ
อ๋อ อ๋อ
<laughs> ก่อนที่ก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วเดี๋ยวว่ายังยังไม่เสร็จเนาะเพราะว่างบมันน้อยเหลือเกิน่
ครับ ก็ส่วนใหญ ส่วนใหญ่ สานิกชนที่มาวัดก็คือละแวกนี้ใช่ไหมผาหมี
อ่าเพราะว่าในหมู่บ้านหาหมีเนี่ยมีชาวพุทธอยู่ประมาณ ประมาณห้าหรือหกหลังคาเรือนนี่เองที่เลยจะเป็นเป็นชาวคริสต์หรือว่าเป็นศาสนาอื่น
อ๋อ ส่วนใหญ่จะเป็นทางคริสคริสเตียนนะ
ครับเขาก็จะมาวัด ช่วงเข้าพรรษาออกพรรษาหรือ อ่าสงกรานต์ก็คือจะเป็นฤดูนี้เท่านั้นเองส่วนใหญ่ทุกวันนี้ก็ต้องไปบิณฑบาตข้างนอก
อ๋อ
ไปประมาณสามกิโล
โอ้ข้างล่างนะ
สามสี่กิโลครับ ก็อยู่นี่ก็ลำบากอยู่เพราะว่าวัดก็อย่างที่บอกกันเนาะเพราะว่ามันเป็นมันเป็นยังไม่เป็นวัดเนาะมันเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรม
ใช่ยังเป็นเหมือนสำนักสงฆ์นะเนาะ
ครับ แต่ว่าถ้าเรามีจิตศรัทธามาช่วยกันพัฒนานะ มันก็จะกลายเป็นศูนย์รวมแห่งการ
ครับ
นะ
ครับ
อ่าทำวิปัสสนานั่งสมาธิเข้าตรงนี้สงบ
คือท่านใดมีจิตศรัทธาก็สามารถที่จะมาร่วมบริจาคได้ที่วัดป่าผาหมีนะฮะ
ครับ ได้ได้ได้
คือทางที่จะมาจากถนนใหญ่ก็
ครับ
เข้ามาที่จะขึ้นไปทางดอยผาหมีเนาะ
ครับครับเพราะว่าตรงนี้มันจะมีถ้ำด้วยมันมีหลายๆอย่างเนาะมันเป็นประวัติศาสตร์ไว้อยู่อะครับให้เรามาค้นหาแล้วก็สร้างให้มันเป็นรูปธรรมแค่นั้นเอง
อ๋อ ครับครับ
อ่า
ครับ
จะได้มาช่วยกันพัฒนาครับโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ครับครับอ่ะยังไงครับผมแนะนำเพื่อนๆถ้าผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามาเยี่ยมชมได้แล้วผู้ใดมีจิตศรัทธาก็ร่วมบริจาคเพื่อบำรุงพระพุทธศาสนาได้นะฮะ
ครับครับผม ครับ